การเพิ่มน้ำหนักขณะตั้งครรภ์เป็นปัจจัยสำคัญต่อผลลัพธ์การตั้งครรภ์ตลอดจนสุขภาพ ทั้งระยะสั้นและระยะยาวของมารดาและทารกในครรภ์ หากน้ำหนักขณะตั้งครรภ์เพิ่มขึ้นไม่เหมาะสม จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนในหญิงตั้งครรภ์ ทั้งโรคความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ หรือภาวะครรภ์เป็นพิษ ที่เป็นสาเหตุหลักของอัตราการตายมารดาในประเทศไทย รวมถึงผลกระทบต่อทารกในครรภ์ได้แก่ การคลอดก่อนกำหนด น้ำหนักแรกเกิดของทารก ทั้งน้ำหนักแรกเกิดน้อยกว่า 2,500 กรัม น้ำหนักแรกเกิดน้อยกว่าอายุ น้ำหนักแรกเกิดมากกว่าอายุ และภาวะทารกตัวโตค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนและผลกระทบดังกล่าว สำนักโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดทำมาตรฐานการเพิ่มน้ำหนักขณะตั้งครรภ์ของประเทศไทย ซึ่งพัฒนามาในรูปแบบกราฟการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักในหญิงตั้งครรภ์ไทยชุดใหม่ ที่เหมาะสมกับหญิงตั้งครรภ์ไทยทุกคน โดยจำแนกตามภาวะโภชนาการก่อนตั้งครรภ์ โดยใช้ค่าดัชนีมวลกายก่อนตั้งครรภ์หรือ BMI ซึ่งแบ่งเป็น 4 กลุ่มดังนี้ 1. ภาวะผอมก่อนตั้งครรภ์ 2. น้ำหนักปกติก่อนตั้งครรภ์ 3. ภาวะน้ำหนักเกินก่อนตั้งครรภ์ และ 4. ภาวะอ้วนก่อนตั้งครรภ์ ในแต่ละกราฟ การเพิ่มขึ้นของน้ำหนักในหญิงตั้งครรภ์ไทยชุดใหม่ จะแปลผลการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักหญิงตั้งครรภ์ออกเป็น 3 เกณฑ์ได้แก่ 1. น้ำหนักเพิ่มน้อย แถบสีเหลือง แสดงถึงการเพิ่มขึ้นน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ ซึ่งมีความเสี่ยงต่อทารกแรกเกิดมามีน้ำหนักน้อยกว่าอายุหรือ SGA และน้ำหนักแรกเกิดต่ำกว่าเกณฑ์หรือ LBW 2. น้ำหนักเพิ่มดี คือแถบสีเขียว นั่นหมายถึงการเพิ่มน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ดี ทารกมีโอกาสมีน้ำหนักแรกเกิดที่เหมาะสม 3. น้ำหนักเพิ่มมาก สีชมพู นั่นหมายถึงการเพิ่มน้ำหนักมากเกินไป ซึ่งมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นต่อการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเป็นครั้งแรก หรือ Primary CS โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ โรคความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ ภาวะครรภ์เป็นพิษ ทารกน้ำหนักแรกเกิดมากกว่าอายุหรือ LGA และภาวะทารกตัวโต หรือ Macrosomia กราฟการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักในหญิงตั้งครรภ์ไทยชุดใหม่ นี่จะเป็นเครื่องมือเฝ้าระวังทางโภชนาการในงานบริการคลินิกฝากครรภ์ ซึ่งจะถูกบรรจุไว้ในสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็ก เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุข และหญิงตั้งครรภ์สามารถนำไปใช้ในการติดตามน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ตลอดการตั้งครรภ์ของหญิงตั้งครรภ์เป็นรายบุคคล พร้อมทั้งสามารถให้คำแนะนำด้านอาหารและโภชนาการหญิงตั้งครรภ์ได้อย่างเหมาะสม ดังนั้นการส่งเสริมและติดตามให้หญิงตั้งครรภ์ไทยทุกคน มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นขณะตั้งครรภ์อยู่ในเกณฑ์น้ำหนักเพิ่มดีตลอดการตั้งครรภ์จะเป็นตัวสะท้อนถึงการมีภาวะโภชนาการที่ดี ที่จะส่งผลลัพธ์ต่อสุขภาพของทั้งมารดาและทารกในครรภ์ ลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆขณะตั้งครรภ์ และทำให้ทารกคลอดมามีน้ำหนักแรกเกิดตามเกณฑ์ มีภาวะการเจริญเติบโตแข็งแรงทางด้านร่างกายและสติปัญญาค่ะ